สวัสดีค่ะวันนี้จะมาเล่าเรื่องอาพระเจ้าใหญ่อินแปลงนะคะ พระพุทธรูปที่เชื่อว่าเทวดาลงมาสร้างนะคะ วัดนี้คือวัดมหาวนาราม พระอารามหลวงนะคะ จังหวัดอุบลราชธานีเนื่องจากว่าเรากลับบ้านมานะคะ ในส่วนของอาพระเจ้าใหญ่อินแปลงนี้มีตำนานเล่าว่า ในส่วนของการก่อสร้างนี้นะคะ ชาวบ้านต่างมีส่วนร่วมค่ะ มีการสร้างอย่างขมักเขม้นสามัคคีนะคะ ซึ่งการก่อสร้างที่ยากที่สุดก็คือส่วนหัวของพระองค์ท่าน
ตำนานพระเจ้าใหญ่นะคะของ
นะคะ ตามตำนานเล่าว่ามีการสร้างแล้วสร้างอีกแต่ไม่เสร็จสักทีนะคะทำอย่างไรก็ไม่มีความสวยงามนะคะ
ศักดิ์ พระมหาวนาราม พระอารามหลวง
ชาวบ้านในวันนั้นก็เลยตกลงกันว่าจะพักไว้ก่อน
จังหวัดอุบลราชธานี มีความ
นะคะแต่ในขณะที่กลับบ้านไปนี้มีแสง
แตกต่างจากวัดอื่น
วูบวาบอยู่ตลอดเวลาฝนตกฟ้าร้องคำรามตลอดนะคะ
และที่นี้เป็นประดิษฐานพระเจ้าใหญ่อินแปลงนะคะ
จนน่ากลัว ปรากฏว่านะคะในบริเวณวัดมีแสงวูบวาบนะคะ ที่ส่องลงมา สูงเทียมฟ้าเลยนะคะ ชาวบ้านต่างแตกตื่นกันนะคะ แล้วก็กลับเข้ามาดูในบริเวณที่สร้างนั้น ปรากฏว่าไม่พบสิ่งแปลกประหลาดใดๆ แต่พอรุ่งเช้าค่ะ พระพุทธรูปที่สร้างไม่เสร็จกลับสวยงามขึ้น ชาวบ้านจึงเชื่อว่าต้องเป็นพระอินทร์แน่ๆ มาช่วยเนรมิตให้สร้างสำเร็จดังนั้นนะคะ ในตำนานดังกล่าวนี้ก็เลยมีการเรียกขานว่าเป็นพระเจ้าใหญ่อินแปลงมาเท่าทุกวันนี้ค่ะ